ประเทศและ เอฟ ซี ฝั่งไทยส่งเงินเข้าไปช่วย เพราะว่าพวกเราใช้เมตตากรุณาแล้วก็อยากจะเป็นคนดูแล อยากจะเป็นคนช่วยนะคะ พอเราช่วยก็อยากจะให้มีชื่ออยู่ในช่อง ก็ส่งของส่งเสื้อผ้าส่งข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้ามือสองของไปทั้งๆที่ค่ารับส่งก็แพงนะคะ ค่าส่งสินค้าก็แพง ก็ทำให้เขามีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ สังเกตไหม คนที่เขาเสียดสีกันอยู่ในกลุ่ม นักที่ทำช่องในเกี่ยวกับเรื่องน้องชมพู่สองฝ่ายสามฝ่ายเนี่ย ที่เวลาขึ้นไลฟ์ที แล้วบางคนขึ้นไลฟ์วันหนึ่งเจ็ดแปดครั้ง ครั้งละพันกว่าคนติดตามเนี่ย เขาได้เยอะมากเลยค่ะ ได้เยอะแบบไม่รู้ตัว สามารถปลูกบ้านได้เป็นหลังๆ สามารถสร้างวิลเลจให้ตัวเองได้นะคะ อันนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าเราทำได้โดยที่ไม่เสียดสีสังคม จนเกิดการฟ้องร้องด่ากัน อันนั้นไม่ได้นะคะ ถูกฟ้องร้องก็ต้องเที่ยวไร้เที่ยวคือไปขึ้นศาล ถ้าขึ้นศาลโดยที่เราเป็นคดีแพ่งก็เสียค่าปรับไปนะคะ ถ้าเราตกลงไกลเกลี่ยขอโทษกันด้วย เอากระเช้าขอขมากันได้ก็จะเสียเวลาตรงที่เราต้องจ้างทนายด้วย เพราะศาลจะไม่ฟังเรานะคะ ศาลจะฟังทนายแก้ต่างให้ เราก็ต้องจ่ายค่าทนาย อุ้ย แทนที่จะไปทำอาชีพอย่างอื่นให้ใช้ชีวิตให้มันรื่นเริงนะ ก็ต้องมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล หรือไม่ก็เอาภาพคนอื่นไปส่องเขาอ่ะ โดยที่เราอยากจะเอาภาพมาลงเขาให้เบลอหน้าไว้ เราก็ไม่ได้เบลอนะคะ เราก็ลงเลยไม่ได้ขึ้นแอปไหน มันไลฟ์สดก็ไม่ดีนะ ต้องขอกันก่อนด้วยนะ ทุกคน เดี๋ยวนี้มันมีข้อกฎหมายอันใหม่มาเนาะ แต่ถ้าเขาไม่ว่าอะไร ไม่ถูกให้ มันไม่บอกว่าพี่ต้องปิดหน้าหนูนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปแก้ แต่ถ้าเราแก้บางคนไม่แก้ลบออกเลย นี่คนติดตามหาย ยอดวิวหายนะคะ ทุกคน อันนั้นมันหายไปเลยแล้วทำไมมันขึ้นขึ้นลงลง ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เป็นระบบกระแสของกฎหมายที่พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ก็เขาเรียกว่าถ้าเราอยู่อย่างพอดีอ่ะ ทุกอย่างจะดีหมด มันได้องค์ความรู้มาจากคนที่เขาพลาดนี่แหละ เราก็พลาดหลายอย่างแก้ไขจนหัวฟูนะคะ พอเราแก้ไขเป็นนะคะ บางทีมันจะมีติดตัว เอส สีเหลืองเนี่ย ทำไมเราก็อุทธรณ์นะคะ อย่าไปรีบลบนะอุทธรณ์เขียนคำอุทธรณ์มันจะมีคุณตุ่มกดให้ยื่นอุทธรณ์บ่ายๆหรือได้อะไรมา เดี๋ยวมันก็จะส่งมาในจดหมายว่า โอ้ชัยโย เอ่อคลิปของคุณคลิปนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วนะเอ่อปลอดภัยแล้วสร้างรายได้ได้แล้วจากที่เขาปิดกั้นไว้ อันไหนที่เขาติดเป็นเอสแดง <laughs> เขาไม่ให้เลยนะคะ ไม่สามารถแดงก็บอกว่าอันนี้ไม่สามารถเอ่อสร้างรายได้ได้ เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะคะ ถ้าเป็นคลิปสั้นๆ ไม่มีปัญหาเขาก็บอกว่า leave alone ไว้อย่างนั้นนะ แต่ถ้าทำบ่อยๆ จนติดยาวๆ ถ้าเราจะเอาให้มันผ่านมันอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันเนี้ยมันอาจจะไม่ผ่านพอไม่ผ่านเราก็ทำเป็นแบบเออระเหยลอยชายไป บางคนมีคนติดตามเป็นหมื่น แต่เขาไม่สร้างรายได้สักทีนะ ดูแต่เขาหรือว่าเขาไม่อยากทำกูก็มันจังเลยนะเป็นแม่ค้าขายเสื้ออ่านึกเสียดายเลยเดี๋ยวโอ้คนนี้มีจากที่คนดูไม่เยอะ ตอนหลังมามีเป็นหมื่นๆคน Are you okay?
Yes, yes.
You leave or you stay?
I I think I need to leave because my friend.
Okay, no problem.
Okay.
ขอบคุณนะคะ
It was so nice.
<laughs>
I will get the key and then I.
Yeah, okay, okay, no problem dear. Enjoy everywhere you stay in the island นะ
Yes.
<laughs>
Enjoy your life too.
Yeah, me too. I I love that way you are.
But I will.
You gonna go now or later?
Uh, I think I will get the key. He's coming. Give me the key, and then
Okay, okay ค่ะ Yeah,
then I will leave, I think.
yes, no problem, baby.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็คอยให้ลูกค้าเช็คเอาท์ก่อน สักพักหนึ่งนะคะ คุยกันไปเรื่อยๆก่อนเนาะนี่แหละ ชีวิตดิบๆของซันญ่าเป็นแบบนี้นะคะ อยู่อย่างนี้เลยนะคะ <laughs>